ตอนนี้เรากำลังไปพี่น้องเอ้ย กำลังเอาน้องน้ำโศกไปศัลยกรรมรอพี่น้อง ขอกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ ครับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงมาสู่ทุกคนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องน้ำบ่าวภูไทพี่น้อง คือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตื่นเต้นดอก ใจหายพี่น้องก็เลยว่าบ่ถือนี่ต้นลูกชายข่อย นมก็บ่ได้กินหมดคืน ตื่นมาพอแถมมันมาแทงเลือดอีก ไอ้แหล่อยู่ คนหลายคนหลาย คนหลายคน โอ้ยใจยังหาย เป็นจั่งใดเด้เพิ่นว่ากินนมได้อยู่เพิ่นว่าเนาะ บ่เป็นหยังติ เรากำลังสิขึ้นห้องนะพี่น้องเอ้ย
ข้อยบ่ได้คิดตอนผ่าแล้ว
ว่าบ่ออกแล้วพี่น้องกำลังเข้าห้องผ่าตัดอยู่พี่น้อง ใจบ่ดีเลยพี่น้องเอ้ย อ่า ถามหมอเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยสาวการ์ตูนอยู่ในกับน้องน้ำโศก ถามหมอเพิ่นแป๊บเดียว น้องน้ำโศกย่างหวานอยู่กับสาวกับแม่เพิ่น นมก็บ่ได้กินแต่ห้าโมง ข้าวยังก็บ่ได้กินหิวแล้วอยากนอนก็พอแห้งเนาะพี่น้อง นี่ต้นเด้ เข้าไปแล้วพี่น้องท่านหมอให้เข้าไปแล้ว ฮ่าเท่า ยังเออท่านได้เข้า ให้ อยากนอนพี่น้องเอ้ย ฮ่าโก้ย ใจบ่ดีเลยเนาะ ใจเต้นอยู่ตึกๆเลยพี่น้องเอ้ยใจสั่นอยู่ต้นลูกชาย ขอกำลังใจจาก พ่อพี่น้องป้าลุงทุกๆคนเด้อส่งกำลังใจน้องโสดเด้อพี่น้อง บ่ให้เป็นหยังหลายเนาะ ปลอดภัยไข้ขาด ตามทะเลอยู่
แล้วจะสิออกเอิ้นเอา
เป็นจังไดมานี่ มาโศก
หายคือเห็นนี่เนาะ หิวข้าวหิวนมเนาะแต่เช้าแต่สี่โมงบ่ได้กินหยัง
เมื่อเอาเมื่อเอาน้ำบ่ซะล่ะ ไปเมื่อหิวน้ำบ่วะ เมื่อน่ากินมาไหวบ่
บ่ต้องเอา โดย เออลูกสิน้อยสิน้อยลูกสิน้อยสิได้ห้ามก็ได้กินลูกอดเอาอดเอาอดเอา
หิว
สิน้อยก็ได้กินลูกโอ้แพ
ฮะ
ง
หายเลย
หิว
หิวแห้ง
อืม
จนขี้มูกย้อย
ให้เบิดมื้อเช้าเป็นชั่วโมง เที่ยวหายเที่ยวหาย แต่เก่าอุ้มนั่นนี่เขาได้กินแต่เก่าอันนี้อุ้มนั่นนี่เขาบ่ได้กิน
ฮะ กินบ่ได้เจ้า
เออกินบ่ได้ลูกกินบ่ได้
เจ้าเสื่อมรอกินบ่ได้
บ่ห้ามสิเสริมรองห้ามกินบ่ได้
อดเอาอดเอา
ไอ้แมวน้อย
อดเอาอดเอาอดเอา อยู่นอนก็พอ
มาแม่แม่พาเรา เอาเพิ่ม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 
เพิ่นเอิ้นแล้วนะ เพิ่นเอิ้นแล้วเพิ่นเอิ้นแล้ว
แพมเพิร์สเพิ่นให้ใส่แพมเพิร์สได้ปฏิกวกออกครั้งหนึ่งก็เลยใส่ไปเลยครั้งเดียวแพมเพิร์สค้รั้งเดียว
โอ
เพิ่นบ่ให้เอาออก เพิ่นเพิ่นไปดึงออก
อ้ายเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ใจบ่ดีเลย รู้สึก เพิ่งบอกพุ่นน่ะ
จักแล้วบ่ได้ถามบ่มีกระจิกกระใจสิถามหยังทั้งนั้นนะเฮ้ย
สิให้ละ ปัดนิดเดียวมันบ่ใหญ่นิดเดียวมันสิเราว่าแป๊บเดียวแล้วแน่น
มันบ่ใหญ่ได้เนาะ
บ่ฮอดชั่วโมงดอกเนาะ นี่แป๊บๆๆๆพอเดียวแล้ว หมอเพิ่นเชี่ยวชาญ
คือว่าไปหยิบเองซะ
มันนิดเดียวมันก็เจ็บแล้วเนาะ มันเพิ่นใส่ยาสลบแม่นบ่
บ่ฮู้คือกัน
ใส่เขาเขียนอยู่เฮ้ย
ก็ต้องใส่อยู่แล้วเขาบ่ใส่ยาสลบมันก็สิจังซี่มันก็สิหยิบหูดังไปแล้วไหว
วันนี้มันบ่ให้หยิบใส่สลบเห็นบ่เขาจังตรวจเลือดนะ
ใส่ ตรวจเลือดเนาะ
มันก็วางยาสลบมันถือ เขาก็ออกไปแล้วเนาะเราบ่รู้
ตรวจเลือดผัดกรุ๊ปกรุ๊ปเลือดผัดเจาะผู้เดียวกรุ๊ปเลือดสองกรุ๊ปตรวจใหม่อีกมื้อเช้านี่โอ้ย
แม่น ก็เลยเสียเวลาพี่น้อง
มีแต่แนวเจ็บๆลูกข้อยนะ
ปกติเนาะมันก็สิแล้วแล้วป่านเนาะ
พิมพ์ผิดเนาะ
แม่น
พิมพ์ในคอมอ่ะมันก็ตรวจใหม่อีก
เขาจะเอาไว้หม้องนี้แล้วเราเอาไปอุ้มไปพุ
เอ้าบัดแล้วก็สิได้ขึ้นไปมุมห้องพักพุ่นละวะ
บ่
อืม
ไผเอาไปบัดเฮานี่อุ้มไปนะ
บ่แล้วบ่จักคือกันเฮ้ย ถามข่อยข่อยก็บันสิเคยจักเทื่อเฮ้ย
แล้วก็ ใจสั่น เป็นหยัง
ให้ ให้กั้นได้ก็จะอุ้มไปนะเพราะแน่ว่า
แม่
หิวผัดว่าหิวแห้งซะได้แม่แห้งบ่บ่อุ้มเนาะ
อืม
ผัดผู้อื่นอุ้มไป
ให้กัน
กั้นก็ข้าวเดียวดอกเนาะก็จะไปใส่ยาสลบกันละ
เฮ้ย อย่าให้เด้อเนาะ สิให้แล้วจัก สิให้แล้วสาวการ์ตูนน่ะ
สิให้สิให้เป็นอีหยัง โอ้มีแต่สินบให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองสิมานั่งไห้ไร้สาระอยู่หั่นบ่
เย็นว่าเนาะ มีป้ามีลุงนบอยู่ ป้าเพิ่นนบให้แล้วผู้พระคุ้มครอง บ่ให้เป็นหยัง ให้ปลอดภัย ถ้าลุ้นนำกันพี่น้องเดี๋ยวก็ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่โดนดอกพี่น้อง ออกมาแล้วบ่
อืม เอาข่อยบ่ทันได้พอนะ
ตอนนี้เราก็ออกมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ทรายข่อยพี่น้อง เดี๋ยวมาใกล้ๆพี่น้อง เพิ่นตอนนี้เพิ่นนอนพี่น้องเอ้ยออกมานะโอ้ย ไห้จนว่า เขียวหมดตาก็จนตูบหมดพี่น้องตอนนี้ใส่น้ำสโลมให้เพิ่น
คอแห้งเบิด
คอก็แห้งพี่น้องถือไป บ่บ่ให้นั่งพี่น้องไปจนว่า พ่อแม่ยังบ่ได้กินข้าวตอนนี้พี่น้องเอ้ยแสบท้องจิ้วๆแต่แต่เช้าแต่โมแต่เช้าแล้วนะถ้าได้กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าก็บ่ได้กินข้าวเที่ยงก็บ่ได้กิน ลูกชายให้ที่ตนเพิ่นเด้ เฮาก็เลยบ่กินเนาะ
เช้าก็ตื่นมีอารมณ์อยากเว้าเด้อพี่น้องเด้อ
เฮาตูนก็จนหมดความสิเว้าเลย สงสารลูกให้จนว่า บางคนว่าเพิ่นว่าบ่ให้บ่ต้องเชื่อเด้อพี่น้องเอ้ย
อย่าเชื่อเด้อว่าบ่ให้นะ
ให้ขนาด
ผมพามาเว้าก็บ่เชื่อว่าบ่ให้ เช้าเห็นกับตาเลย
บ่อยากให้พ่อเห็นนะไฟกันเนาะแบบนี้
อืม ให้จนคอแหกตา
เพิ่นเข้าโรงหมอแล้วก็ประมาณเกือบสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
ไปหยิบนะพี่น้อง
เขาเก้าโมงครึ่งออกสิบ
สิบ
สิบโมงสิบเอ็ดโมงตรงค่อยเข้าไปเอา
แม่น แม่นแม่น
เข้าไปแล้วตาโป
ตาก็จนปุหมดพี่น้อง
ไหายเด้
ให้แล้วก็เลือดมันก็โอ้ยกระทึกอยู่ ตอนเราก็มาพักฟื้นอยู่ห้อง
ตอนนี้นะไข้แน่แล้วแต่กี้หันเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งสรบุญน้องน้ำโศกให้
ตอนนี้ไข้เด้ ถ่ายบ่ได้พี่น้องแต่ต้นลูกชายก็บ่แห้ง
ให้ขนาด
เฮาก็บ่กล้าถ่ายเพิ่นดอกสงสารเพิ่นให้ก็ดอกที่ตนเพิ่น ตอนนี้หลับแล้วพี่น้อง
เอาดังไป
เจ็บคักๆพี่น้อง เจ้าเด้อเจ้าเด้อจับใจเด้อจับใจไปเลย ค่อยๆๆๆ นี่เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
เสือกบ่ทันลงพี่น้อง
เสื้อผมจะได้นุ่งซ้ำลูกชายเพิ่นน่ะ
พอมันค้าซ้ายซ้ายน้ำซ้ายชะโลม
ส่ง ใส่แขนเดียวพี่น้องใส่แขนหนึ่งใส่บ่ได้ คันอย่าเว้าดังก็ขอโทษขออภัยเด้อบ่ขออย่าลูกชายตื่นตื่นมาแล้วสอให้ที่ต้น
หายมีแต่ย่างซากระตุนย่างจนแอวลาดเลยอดเอาเพื่อลูก
ข้าวก็ยังบ่ได้กินเหี่ยวก็ยังบ่ได้เหี่ยวขี้ยังบ่ได้ขี้พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเว้าแจ้งๆแล้วนะ
กินเฮาก็ได้กินน้ำเมื่อกี้นี่เพิ่นละอึกพี่น้อง
บ่มีไผเนาะมีแต่สองสองผัวเมียเนาะ
สองคนเมีย
ก็มีอยู่พ่อเฒ่าเพิ่นก็มาอยู่
พ่อเฒ่ากับ
พ่อ
น้องน้ำโชคบ่ให้จับ
พ่อเฒ่าเลาก็มากันบ่มีมีอยู่
มาเฮาก็เมื่อบางเที่ยงนี่พ่อเฒ่าก็ลางานมาเฮาก็เมื่อบางเที่ยงพี่น้อง
พวกมาส่งข้าวก็มีอยู่
มีเอื้อยฮักก็มาส่งข้าว
เอื้อยฮักเลาก็มาส่งคือกัน
ส่งอาหารให้แพทย์
แม่แพทย์เพิ่น
นั่นแหละ ก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุญขอบคุณนำหลายๆน้องเอื้อยฮักเฮา
เอฟซี แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
อืม
แต่ให้กำลังใจเฮามาตลอดเนาะ เฮาก็ดีครับ
น้องโชคก็
เฮาก็
ถ้าแต่มือหายดีพี่น้องจั่งสิได้เมื่อ
เดี๋ยวสิให้มันหายดีเฮาสิถ่ายไปเรื่อยๆนะพี่น้อง
เฮาถ่ายให้เบิ่งคู่มื้อพี่น้องบ่ได้ว่าถ่ายแต่หายดีเฮาสิถ่ายให้เบิ่งมื้อละหลายๆรอบพี่น้องให้เบิ่งนำกัน ขอ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงนะเฮาสิถ่ายให้เบิ่งให้เห็นว่าน้องโชคหล่อแล้วแต่ตอนนี้บ่ทันได้หล่อปานใด
เจ็บ
แม่
แม่ก็จนเกือบช็อกพี่น้อง
แม่ช็อก
เกือบช็อกแล้วนะแม่นะเข้าไปแล้วช็อกเลย แม่ก็ช็อกแล้วเห็นลูกไห้หลายก็จนช็อกจนบ่กล้าเอาลูก ไห้จนว่า คนบ่คนปกติบ่เคยไห้
คนบ่เคยหายหายจนคอแหบเบิด
มันเจ็บเนาะมันเจ็บจนคอ
คอนี่แหบเบิดอะ
คอจนแหบบ่
จนบ่มีเสียง จนบ่มีเสียงเลยแหละ
จนแหล่หมดเนาะ แหล่ก็ตอนอยู่
ตานี่โปอันนี้โยกได้
โอ้โห อันนี้มันธรรมดาปกติอยู่
เฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเฮาบ่มีกำลังใจอยากถ่าย อันนี้น้องโชครับเฮาก็ได้ถ่ายให้เบิ่ง
คือเห็นนี่แหละนะพี่น้องคือแบบนี้แหละพี่น้องสภาพก็คือนี่แหละเฮาคือเห็นกันเลยพี่น้อง
ตอนนี้เฮาก็อยู่ซ้ำแม่ลูกพี่น้องในห้องน้อยๆนี่แหละ
อยู่เงียบๆคันอยู่คนหลายแล้วลูกชายไห้ย้านหมอเห็นหมอแล้วย้าน
เออแพทย์เฮ็ดให้เจ็บเด้
พอ หมอ
ตอนอันมื้อเช้านี่ข้อยถอดเสื้อถอดส้งออกแล้วแพทย์อุ้มไปหายวาบวาบไปแล่นอืม
อ่ามันตกใจเนาะตกใจเฮาก็หยิบเจ็บ
อืมบ่ถอดเสื้อผ้าไปแพทย์อุ้มแล่นผู้ชายอุ้มแล่น
เออตกใจลูกเนาะ
ข้อยเห็นแต่ใจข้อยเว้าวับวับวับโอ้ย
นี่ต้นลูกเด้
อืม
คันแม่นบ่อันนั้นสิบ่หยิบซ้ำ
อืมบ่คันแม่นว่าบ่เข้มแข็งนั่นไห
หายแม่ก็ อันนี้ก็จะเกือบหายคือกัน
บ่ให้สู้นะเนาะ อดเอาแม่ บ่ห้ามเจ็บกว่าแม่อีก
แม่ห้ามเจ็บเลยเท่าๆบ่
อือหือ
แม่น่ะบ่ย้านส่ำนี้นะอดได้แต่ลูกคือเจ็บเนาะก็อยากจะเจ็บแทนลูกก็เจ็บบ่ได้เนาะพี่น้อง ไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเฮาเนาะพี่น้อง ช่องบ่าวภูไทสำบายดี ขอกำลังใจเด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์รัวๆเด้อพี่น้องเด้อ
กดไลค์กดแชร์คนเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ